เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
คุณผู้ชมคะสน.เปิดใจวันนี้นะคะ ปาล์มกับพี่กฤษค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มานั่งอยู่ในห้องทำงานนะคะของพันตำรวจเอกนะคะอัศวยุทธนุชพุ่มนะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางนะคะ นี่ใช่ไหมพี่เกศวันนี้นะคะสวัสดีก่อนเลย
ใช่ครับใช่ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
พันตำรวจเอกอัศวยุทธแต่มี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 ชื่อเล่นเล็กๆน้อยๆด้วยว่าชื่อพี่ม้า
ครับ ครับ
อัศวยุทธเดี๋ยวต้องคงต้องถามพี่ม้าสักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ ใช่ ใช่แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวให้เอ่อแนะนำตัวสั้นๆกับคุณผู้ชมซะหน่อยละกันถึงเอ่อตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ประวัติการทำงานคร่าวๆละ
คร่าว
ได้ครับ
กันค่ะ
ๆครับ
ครับ เอ่อผมชื่อพันตำรวจเอกอัศวยุทธนุพุ่มนะครับ เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางนะครับ จบโรงเรียนนายร้อยรุ่น สามสิบแปด นะครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากจบการศึกษาก็ไปบรรจุที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้ลงใต้
อ๋อ
นะครับ
เลย
ไกลเลย
ครับผม
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำงานก็ย้ายกลับมาที่นครบาล
อืมครับ
เป็นรองสารวัตรอยู่ที่ สน.พระพาชัยหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
นะครับก็รับราชการสักพักก็เป็นสารวัตรสืบสวนอยู่ที่สน.วังทองหลาง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ออกไปเป็นรองผู้กำกับกที่จังหวัดสกลนคร
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่ ไปที่ภาคห้าที่พิษณุโลกนะช่วงรองผู้
ค่ะ
อ๋อครับ
กำกับเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็กลับมานครบาลอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อยู่ที่บกนสี่แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้กำกับ การสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ย้ายไปเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อย
ครับ
สองปีแล้วถึงมาเป็นผู้กำกับสน.ห้วยขวางครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ดีเลยครับประวัติ
ไปไปมามา
ก็ธรรมดาสำหรับคนที่เป็นข้าราชการตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจนี่อยู่ได้ทุกที่
นะ อยู่ทุกที่
อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็เป็นตำรวจ
แล้วก็เป็นตำรวจที่ประชาชนรักทุกที่เลยเนาะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะครับดูยังยังผู้กำกับยังยังหนุ่มอยู่เลย
นะคะ ใช่ไหมคะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ ผู้กำกับปฏิบัติมาตั้งแต่รับราชการใหม่ๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมาเป็นในระดับหัวหน้าสถานี
<laughs> ค่ะ
อยากเรียนถามท่านผู้กำกับครับว่า เอ่อเข้ามารับตำแหน่งในแต่ละที่ ท่านมีนโยบายในการที่จะมอบหมายงานให้กับทางผู้ใต้บังคับบัญชาในแต่ละส่วนเนี่ยอย่างไรบ้างตอนที่ท่านมาที่สน.ห้วยขวางครับท่านครับ
ครับได้ครับ ตั้งแต่รับราชการมาในตำแหน่งหน้าที่มันจะหน้าที่มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในขณะที่ตอนนั้นเราดำรงตำแหน่งอะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
ในสมัยที่ผมเป็นสารวัตร ผมเป็นผู้ใต้บัญชา
ครับ
นะครับผมก็จะดูในหน้างานของผมคืองานสืบสวน
ครับ
เป็นสารวัตรสืบสวนก็ดูงานผมก็
เป็นนักสืบมาก่อน
ครับ
อืมครับดีครับ
อันนี้ยกตัวอย่างว่าผมต้องทำดูแลงานของผมให้ดีก่อน
ครับ
ค่ะ
งานในการบัญชาหรืองานในหน้าที่ผมเนี่ยผมต้องจัดระเบียบ หรือจัดขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยให้ดีที่สุดผมถึงจะออกไปทำงานรับใช้ประชาชนได้นะครับ
ครับ ครับ เขาเรียกว่าปัดบ้านปัดฝุ่นในบ้านให้เรียบร้อยก่อน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ผมก็ใช้แนวทางนี้ ปฏิบัติมาตลอดไม่ว่าจะดำรงตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งระดับไหนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ผมจะมาเป็นผู้กำกับห้วยขวาง ผมก็ใช้แนวทางนี้ปฏิบัติทุกครั้งคือ
ครับ
ค่ะ
ต้องทำบ้านเราให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกไปเยี่ยมเขาหรือไปเชิญเขามาที่บ้านเรา
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้าเขา เชิญมาบ้านเราแล้วบ้านเรายังไม่เรียบร้อยเงี้ยเราจะไปดูแลหรือไปช่วยเหลือประชาชนได้ไงนะครับนี่คือ
ครับ
อ๋อ
หลักการที่ผม ยึดถือปฏิบัติมาตลอด
ตอนนี้ก็พร้อมในบ้านท่านก็
ในบ้านสอง
ครับ
พร้อมหมดใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่ย้ายมาก็มีการปรับระบบการทำงานปรับความเข้าใจของผู้ใต้บัญชาว่าความรับผิดชอบคืออะไรหน้าที่คืออะไรนะครับกำหนดแนวทางให้เขาปฏิบัติ
ครับ ครับ
ในเรื่องการบริการนะครับในเรื่องการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม
ครับ
ค่ะ
สภาพ พื้นที่สภาพภูมิประเทศ
ครับ
เอามาวิเคราะห์
ครับ
แล้วก็ควบคุมออกแผนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถควบคุมดูแลได้
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนตามชุมชนต่างๆเราก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้างเขาก็จะเห็นนะครับเขาจะเห็นแล้วอย่างนั้นเขามาเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับแล้วเราก็ ไม่ต้องอายถ้าเขามาแล้วถ้าบ้านเราสะอาดเขากลับไปเขาไปชื่นชมก็เหมือน เหมือนคนโบราณนะครับถ้าบ้านสะอาดใครมาเยี่ยมเยียนใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็กลับไปชื่นชมเราก็ต้องทำบ้านเราให้ดีก่อนก่อนที่จะไปเยี่ยมเยียนเขา
ครับอย่างน้อยก็เป็นผู้บริหารหนึ่งที่ ดูแลส่วนหนึ่งของเมืองหลวงนะครับว่าเป็น ผู้บริหารที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเพราะฉะนั้นก็นโยบายอะไรต่างๆก็มอบก็คือปัดฝุ่นที่บ้าน
ที่บ้าน
ให้สะอาดใช่ไหมครับหลังจากนั้นค่อยออกไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน ก็ไม่ได้ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเหน็ดเหนื่อยบ้างสำหรับที่เพิ่งจะมาเริ่มต้นและโดยเฉพาะยิ่งมันเป็น ส่วนหนึ่งของเมืองหลวงด้วยพื้นที่ที่ท่านดูแลในนี้ครับมีพื้นที่อาณาบริเวณประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ พื้นที่ความรับผิดชอบของสน.ห้วยขวางนี่มีพื้นที่ หกจุดห้า ตารางกิโลเมตรนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่มีประชากรนี่ ประมาณ สามแสน คนแต่ในทะเบียนบ้านนี่ประมาณแสนห้ามีประชากรแฝงอีกประมาณแสนห้านะครับ สภาพของพื้นที่โดยทั่วไปก็ส่วนมากจะเป็นสถานบริการและก็สถานบันเทิงนะครับช่วงกลางวันนี่ก็จะเงียบเหงาหน่อยช่วงกลางคืนก็จะคึกคักนะครับ
อย่างนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ในตอนเวลากลางคืนเนี่ยมากกว่าตอนกลางวันหรือเปล่า
ครับเราก็ใช่ครับเราก็ดูสถานภาพของว่าพื้นที่เรามันมีลักษณะงานแบบไหนเราก็จะเน้นงาน นำ สถิติเกี่ยวกับคดีนะครับแล้วก็ สภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับสภาพความเป็นอยู่เอามาวิเคราะห์แล้วกำหนดสายตรวจกำหนดงานให้สายตรวจฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าลงไปดูแลเพื่อจะได้ควบคุมหรือป้องกันเหตุให้ประชาชนได้ทั่วถึงครับ
ครับหลักๆหนักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการจราจรด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นแหล่งธุรกิจนะครับกลางคืนก็เป็นย่านบันเทิงมันเหนื่อยทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันก็ร้อนงานจราจรก็หนักกลางคืนก็ยังมีเรื่องของสถานบันเทิงอาจจะมีเขาเรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแล้วก็ ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าถนนเส้นรัชดานี่ตั้งกันตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่
เห็นเนี่ยตั้ง
น้องน้องน้องปามวิ่งผ่านมาแถวนี้บ่อยไหม
เออก็นานๆทีแต่มาทีไรเจอพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทีเลย
นะครับ
เออรู้สึกว่าพี่ขยันขันแข็ง
เดินเข้ามาเนี่ย ผมเรียนท่านผู้กำกับนี้ครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ย โรงพักนี้ เหมือนเป็น service mind เข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสดี
<laughs> ใช่ค่ะ
ท่านมีวิธีการบอกกับลูกน้องยังไงเนี่ยผมเดินเข้ามาคือแต่ก่อนเข้ามาโรงพักมีความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อเข้ามาแล้วน่ากลัว
หน้าตาบึ้งตึง
ใช่
ครับ
รู้สึกเครียดรู้สึกขรึม
ใช่ไหมแต่พอมาตรงนี้เนี่ยเอาเริ่มตั้งแต่หัวหน้าหน่วยเลยเนี่ย
ค่ะ
นะหนึ่งนอกจากหล่อหน้าตาดีแล้วเนี่ยก็
อ่า
อัธยาศัยดีแล้วผู้ใต้บังคับบัญชายึดแนวเดียวกันไหมท่าน
ครับ ก็อย่างนี้ครับ จริงๆแล้วงานตำรวจนี่ก็คืองานบริการประชาชนใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่จะให้บริการประชาชนได้ดีแล้วก็เราต้องทำรู้สึกให้ประชาชนเนี่ยเป็นญาติเรา
ค่ะ
ถ้าเราให้ตำรวจเนี่ยคิดได้ว่าประชาชนที่มาหาเราเนี่ยเหมือนญาติคนหนึ่งเนี่ย นะครับดังปฏิของผู้บัญชาในระดับก่อนๆหน้านี้ซึ่งมา เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีความเต็มใจในการทำงานและการพูดการจาเนี่ยมันก็จะยิ้มแย้มโดยอัตโนมัติของมันซึ่งเป็นเป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมฮะ
ใช่ไหมครับ ถ้าญาติพี่น้องหรือเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่มาครับสวัสดีครับยินดีครับนี่มันเป็นธรรมชาติของ
ครับ
นิสัยคนไทยเราก็เอาตรงนี้มามาปรับนิดหน่อยนั่นเองนะครับบางทีการพูดการจาของตำรวจเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะโชกโฮกฮากไป
ครับ
ค่ะ
มันกระด้าง นะครับแต่ถ้าเขาสร้างความสำนึกให้เขาว่าคนที่มาคิดเป็นญาติเราเหมือนพี่น้องเราหรือ อายุน้อยกว่าเราก็เรียกเขาน้องก็น้องมันก็พูดง่ายหรือมากกว่าเราบอกพี่
ฮะ
มีอะไรไหมครับมันก็พูดอย่างน้อยคำว่าพี่เราก็ยิ้มแล้วครับใช่ไหมครับตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่จะลดลด
ค่ะ
ภาพเก่าๆที่ตำรวจประสบปัญหา
ครับ
ที่ขีดกั้นระหว่างประชาชนกับตำรวจก็คือตรงนี้
อืมครับ
ค่ะอืม
ก็เหมือนกับสโลแกนที่ท่านผู้บัญชาการนครบาลบอกอยู่สุขเถิดประชาตำรวจข้าจะคุ้มภัย
ใช่ครับ
อ่
ครับ
อันนี้เนี่ยท่านผู้กำกับก็ยังคงยึดถือแนวทางปฏิบัติด้วยเหมือนกัน
า ยึดแนวคิดนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เท่าที่ทราบมาบอกว่ากำลังพลตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่เลยขาด
ครับ
ท่านมีวิธีบริหารจัดการเรื่องของกำลังพลขาดเนี่ยให้มันผ่านไปได้อย่างไรครับท่านครับ
อ๋อครับปัญหาเรื่องกำลังขาดเนี่ยไอ้กำลังกำลังพลขาดเนี่ยประสบทุกสนมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยสนผมเพิ่งสอบคัดนายตำรวจได้แปดคน
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่งออกประกาศเนี่ยถ้ากลับว่ากำลังผมต้องหายไปอีกแปดคน
ครับ ครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องคำนึงถือว่าคำนึงถึงต่อไปครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไง
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่เราได้วางแผนไว้ก็คือต้อง ต้องใช้กำลังคนที่มีน้อยอยู่เนี่ยสามารถควบคุมหรือบริหารในกิจการหรือ หรือในสภาพแวดล้อมเนี่ยเอามาช่วย อย่างเช่น ในซอยสี่เป็นซอยสถานบันเทิงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตำรวจเราไม่สามารถดูได้ทั่วถึง อันนี้เป็นข้อเท็จจริงคือกำลังพลแต่วิธีการของผมก็คือว่าเราในแต่ละสถานบันเทิงจะมีรปภ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประจำอยู่ ในนั้นจะมีถึง สี่ถึงห้า คนแต่นั้นรปภรางรปภเนี่ยจะดูแลความปลอดภัยหรือ
ค่ะ
ผู้มาเที่ยวเนี่ยอยู่ในสถานบริการของเขานั้น
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้ออกมาดูข้างนอก ผมและฝ่ายป้องกันปราบปรามเนี่ยก็กำหนดแผนให้เขาว่า แต่ละสถานบริการเนี่ยจะต้องออกมาดูรอบข้างนอกด้วยเช่นที่ลานจอดรถ
อืม ค่ะ
รอบๆ
แล้วบริเวณร้าน
บริเวณครับแม้
ครับ
อืม
ตอนช่วงใกล้เลิกเนี่ยคุณต้องออกมา ผมกำหนดให้เขาเลยว่าคุณจะต้องออกมาเลยว่าเวลานี้เวลานี้ใครยืนอยู่ตรงนี้ใครยืนอยู่ตรงนี้ ทุกร้านสี่ห้าร้านก็ออกมาหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ผมก็จะเป็นเมนแล้วก็จะมีสายตรวจหรือสองศูนย์ไปตรวจ
ครับ
ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
รับนโยบายนี้ไปแล้วดำเนินการดังนั้นเนี่ยผู้ที่มาเที่ยวสถานบริการกลางคืนในซอยสี่หรือซอยแปดเนี่ยเชื่อได้ว่าจะปลอดภัย
ครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยเมื่อก่อนนี้เขาเขาอยู่กับข้างในเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ พอมาถึงบริเวณข้างนอกก็
กับข้างนอกเดี๋ยวนี้ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนเที่ยวสมัยนี้คนมีเรื่องเนี่ยพออยู่ข้างในเขาก็โอเคแยกเขาก็มาแต่ว่าจริงๆแล้วบางคนเนี่ยดื่มสุราเข้าไปแล้วเนี่ยมี อาฆาตคัดแค้นก็จะ
ค่ะ
อืม
มารอดักข้างนอก
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
สถิติที่ผ่านมาเนี่ยเราดูแล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทหลังจากเลิกทำบริการเลิก
ครับ ครับ
ก็ไป ทะเลาะกันหรือมีเรื่องมีราวกันนอกสถานบริการ
ค่ะ
ครับ
งั้นเราก็ต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้
ก็